เย็นวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยนายอรุณ ปินตาหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จังหวัดเชียงใหม่ และนายจรินทร์ คงศรีเจริญ ผู้อำนวยการโครงการชลประทานเชียงใหม่ ได้ร่วมกันลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำในแม่น้ำปิงบริเวณประตูระบายน้ำท่าวังตาลตำบลป่าแดดอำเภอเมืองเชียงใหม่ ภายหลังเมื่อช่วงหนึ่งถึงสองวันที่ผ่านมามีฝนตกหนักในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ เฉพาะในตัวเมืองมีปริมาณฝนมากถึง หกสิบ มิลลิเมตร ซึ่งถือว่าเป็นปริมาณที่มากสำหรับตัวเมืองเชียงใหม่ แต่ยังคงไม่ส่งผลกระทบ โดยในจุดที่ลงพื้นที่ในครั้งนี้คือที่บริเวณประตูน้ำท่าวังตาลตำบลป่าแดด อำเภอเมืองเชียงใหม่ เป็นประตูระบายน้ำที่ควบคุมปริมาณน้ำในแม่น้ำปิง ซึ่งปัจจุบันมีปริมาณน้ำไหลผ่านเพียง หนึ่งร้อยสี่สิบหก ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเท่านั้น โดยสามารถรองรับปริมาณน้ำได้มากถึง สี่ร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ดังนั้นจึงมั่นใจได้ว่าจะยังไม่เกิดน้ำท่วมในพื้นที่ตัวเมืองเชียงใหม่ แม้จะมีปัญหาเพียงเล็กน้อย ในกรณีที่มีฝนตกหนักในช่วงสั้นๆ ให้ระบายน้ำซึ่งในส่วนนี้ได้สั่งการให้สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จังหวัดเชียงใหม่ รวมถึงอำเภอทุกอำเภอเทศบาลและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จัดเจ้าหน้าที่มาคอยอำนวยความสะดวกในการระบายน้ำให้ดีขึ้น ในกรณีที่มีสิ่งกีดขวางทางน้ำต่างๆ รวมถึงเตรียมเครื่องสูบน้ำไว้สูบน้ำในกรณีฉุกเฉิน ขณะที่ในส่วนของพื้นที่ทางตอนใต้ทางจังหวัด เช่นอำเภอจอมทองสันป่าตองแม่แจ่มอมก๋อย และอำเภอดอยเต่าได้รับผลกระทบเล็กน้อยจากการที่มีน้ำป่าไหลหลากทำให้มีปริมาณน้ำมากเกินความจุของลำน้ำจนล้นตลิ่งเข้าพื้นที่บ้านเรือน และท่วมพื้นผิวจราจร แต่ยังไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บใดๆล่าสุด ยังคงมีเพียงที่ตำบลแม่กลางอำเภอจอมทองเท่านั้น ที่สถานการณ์ยังไม่คลี่คลาย ซึ่งได้แก้ไขโดยการเร่งการระบายน้ำให้ไหลลงสู่แม่น้ำปิงโดยเร็ว ซึ่งก็คาดการไว้ว่าอีกไม่เกิน สามถึงสี่ ชั่วโมงสถานการณ์น้ำจะกลับเข้าสู่สภาวะปกติ ทั้งนี้จากการพยากรณ์อากาศคาดว่าในช่วงสัปดาห์หน้าอาจจะยังมีฝนตกลงมาบ้าง ในบางวันแต่จะไม่มากเท่าครั้งนี้ สินชัยพัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน